กินได้เพราะว่านี่ไอตัวตุ้ยนุ้ยนี่วะ กินได้เพราะว่า
นั่น เจอแล้ว
อย่าพึ่งมาใกล้กันเดี๋ยวมาดมกันก่อนลูก
ตัวไหนตัวไหนจะกัดกัน
คือตุ้ยนุ้ยอะเบรกนะ
เออ
แต่พี่ว่า
กลัว กลัวแล้ว
เจอเพื่อนใหม่กลางภูเขา อ้าว ตุ้ยนุ้ยเหมือนพลูโตเลยอะตอนเนี้ย
เออเหมือนพลูโตเลยอ่ะหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
สีเดียวกันด้วย
ตัดขนแต่พลูโตตัวเท่าหางต้นข้าว
หูรูดด้วยหูรูดด้วย ตายตายแม่งคอหักแน่นอนกระชากขนาดนี้ อ๋อ นู่นต้นไทรอยู่นู่น เราเดินทะลุต้นไทรเอากระเป๋าไปเลยครับ แพอยู่ข้างล่างนั่นไงเดี๋ยวละ ตายตายแม่งคอหักแน่นอนกระชาก
แมงคันอยู่นู่นค่ะ พี่ตุ้ยนุ้ยลูกพี่ตุ้ยนุ้ย
โอ้ตุ้ยนุ้ยกลัว ตุ้ยนุ้ยกลัว
เราเดินทะลุต้นไทรเอากระเป๋าไปเลยครับแพอยู่ข้างล่างนั่นไง
พี่ตุ้ยนุ้ย พี่ตุ้ยนุ้ยดมก่อนเบาเบาลูกพี่ตุ้ยนุ้ยเขาตัวเล็กพี่ตุ้ยนุ้ยยิงฟันแล้ว
นุ้ยกลัวตุ้ยนุ้ยกลัวน้อง
แต่แต่หางกระดิกนะ
เป็นน้องตุ้ยนุ้ย
หางกระดิกนั่นน่ะ
น้องจะเล่นตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยน้องเล่น
เดี๋ยวรอก่อน ตุ้ยนุ้ยจำได้ หลายคนอยู่
ไหนตุ้ยนุ้ยเอาละ ปล่อยลงน้ำกับน้อง
ดูดูดูพี่ตุ้ยนุ้ยเขานี่ซะก่อน
กลัวดู กลัว
ข้าวเดี๋ยวก่อน
เก้า
นี่ก็ใจร้อน
โอ้มดแดง เออสวัสดีครับมาเร็ว พีทน่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ ยพี่ตุ้ยนุ้ยมุดเข้าใต้ท้องรถแล้ว
กลัวละกลัวละ โอ้ย มันจะเล่นนะ
เบาเบา
แต่ถ้าปล่อยมันคงกัดกัดกันเลย
แง่งแน่นอน
มันจะชีน้องพีมันจะชีไปหา
กว่ามันจะโดนแบบ
เออ
หมาล่อท้องหมา
ชีเหลียง
เหมือนมันยืนดูตัวเหมือนมันยืนดูหนูเมื่อวานนี่เลย
เออ
เมื่อวานก็เจอหนู
อยากขย้ำมากเลย
ไหนวุ่นนะ
ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ย พี่ตุ้ยนุ้ย พี่ตุ้ยนุ้ย โอ้ยเห็นพี่ตุ้ยนุ้ยน้ำลายย้อยเลย กินได้ปะวะนี่ตัวตุ้ยนุ้ยนี่วะ กินได้ปะวะฮะ
ตอนแรกมันพาเข้าไปในซอยหมู่บ้าน
เอ้าอันนี้ตูดใครดูหางหางหมุนปิ้ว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 
กลัว เชือกไป
สวัสดีครับ
เชือกปุ๊บจะหมดอ่ะ
สวัสดีครับ เอ้ย
ดีนะยังมัดได้อยู่อ่ะ มันแย่เลย
อ่ะอันนี้ตุ้ยนุ้ยครับผม ตุ้ยนุ้ยครับผม อันนี้อ่ะอันนี้อะไรอ่ะวันนี้ต้นเขาอ่ะ
ตีลงเลยลูก จะบอก
ไปพี่ลงเล่นน้ำเลย